อายุ วัย ถ้าเกิดเป็น verb เติม ed หรือ ing แปลว่าแก่ขึ้น ทำให้มีอายุ Aged เป็น adjective แปลว่าแก่ มีอายุ ถ้าเกิดเป็น noun แปลว่าคนแก่ Ageless เป็น adjective แปลว่าดูไม่แก่ Act one's age ทำตัวให้สมกับวัย For age นานมาก over age อายุเกินเกณฑ์ under age อายุต่ำกว่าเกณฑ์ Newborn ทารกที่เพิ่งเกิดก็คือตั้งแต่คลอดออกมาจนถึงอายุหนึ่งเดือนน่ะเขาเรียก newborn infant หรือ baby เด็กอ่อนหรือเด็กทารกอายุหนึ่งเดือนถึงหนึ่งปี Toddler เด็กวัยหัดเดินอายุ หนึ่งถึงสาม ปี ถ้าเป็น toddle แปลว่าท่าเดินเตาะแตะ Preschooler เด็กเล็กหรือเด็กวัยก่อนเรียนอายุ สามถึงห้า ปี Child แปลว่าเด็กวัยเรียนอายุ ห้าถึงสิบสอง ปี ถ้าเป็นเด็กหลายคนเขาจะใช้คำว่า children คำศัพท์อื่นๆเกี่ยวกับเด็กนะคะ Child abuse การทารุณกรรมเด็ก Childbearing การตั้งครรภ์และคลอดลูก Childbirth การคลอดลูก Childbirth การคลอดบุตร การคลอดลูก Child care ซึ่งดูแลเด็ก Childish ไร้เดียงสาเป็นเด็กๆ Child labor แรงงานเด็ก Child right ไร้เดียงสาไร้มารยา Child minder พี่เลี้ยงเด็ก Teen วัยรุ่น ถ้าเกิดภาษาพูดก็คือ teener วัยรุ่น Teenager วัยรุ่นที่มีอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปี คำอื่นๆเกี่ยวกับวัยรุ่นนะคะ Adolescent วัยรุ่นหรือวัยหนุ่มสาว Juvenescent ซึ่งกลายเป็นหนุ่มหรืออ่อนเยาว์ Rejuvenate เป็น verb เติม ed หรือ ing ตามหลัง ทำให้กลับเป็นหนุ่มสาวหรือกระชุ่มกระชวย Tenderfoot คนอ่อนหัดหรือคนหนุ่ม Damsel หญิงสาวหรือหญิงโสด Bobby สาวรุ่น Adolescent วัยรุ่นที่มีอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี กูวัยรุ่นอยู่เว้ย Adult คือผู้ใหญ่ที่มีอายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี คำศัพท์อื่นๆเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ Middle age วัยกลางคน Mature แปลว่าเจริญเต็มที่หรือเป็นผู้ใหญ่ แก่ สุก บรรลุนิติภาวะ Immature ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ ไม่สุก Grown up ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ Senior citizen ผู้สูงอายุ คำศัพท์อื่นๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุ Senior ผู้สูงอายุ แก่กว่า Senility ความชราภาพ Senile ที่เกิดจากความชราแก่งอมอ่อนล้าสึกกร่อน Doddle เป็น verb เติม ed หรือ ing เดินด้วยความสั่นชรา Dodger ผู้ย่างเข้าสู่วัยชรา Old เป็น adjective แปลว่าแก่ ชรา เฒ่า อายุมาก โบราณ Olden โบราณ เก่า Old fashioned ล้าสมัย คร่ำครึ Old maid สาวแก่ สาวคร่ำครึ Oldster ภาษาพูดก็คือคนแก่ชรา Elder คนสูงอายุ ผู้อาวุโส คนมีอายุมาก Elderly เป็น adjective แปลว่าเก่า ผู้สูงอายุ แก่ Eldest ผู้มีอายุมากที่สุด Madam หญิงชรา สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ใน dictionary ที่เนยอ่านเนี่ย มันก็แบ่งเป็นช่วงอายุเป็น Octogenarians แปลว่าผู้ที่มีอายุ แปด สิบถึงเก้าสิบ ปี Nonagenarian ผู้มีอายุ เก้าสิบถึงร้อย ปี Centenarian คนที่มีอายุ ร้อย ปีขึ้นไป นี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ generation นะคะ Generation ก็คือการผลิตการให้กำเนิดหรือคนที่เกิดในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ Generation gap แปลว่าช่องว่างระหว่างวัย gap เนี่ยแปลว่าช่องว่างนะคะ Gen Z ก็คือคนที่เกิดระหว่าง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Gen Z เนี่ยจุดเด่นก็คือจะอยู่กับเทคโนโลยีติดโทรศัพท์มาก เป็นธรรมดาของคน Gen Z Gen Y นะคะ คนที่เกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีอายุ ยี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบสอง ปี คนเจนเนี้ยจะรู้เรื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตเป็นอย่างดี แล้วก็มีนิสัยเป็นตัวของตัวเอง Gen X นะคะ ตอนนี้ก็คงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบแปด ปี เป็นคนที่มีการศึกษาดี ชอบศึกษาเรียนรู้ Baby Boomer ตอนนี้อายุ ห้าสิบ กว่าปีแล้วมั้ง Silent Gen ผู้สูงอายุ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ คนที่สูงอายุมากที่สุดเลย อายุ เก้าสิบเก้า ขึ้นไปอ่ะ มีน้อยมากนะ